ไป นั่นละ มีแค่นั้น นั่นนี่คือที่พี่ ศึกษามา ถ้าการกินของร้าน ร้านแซ่บค่ะ แซ่บมาก แซ่บจริงๆ อ่ะ เขาใส่เกลือ นี่ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือ ปรุงก็บ่ได้หลายมากมายดอกค่ะ ใส่ผงชูรสลงไปจักหน่อยนึง เวลาตอบคอมเมนต์ บ่มีเวลาไลฟ์สดนำ นั่นแหละ หลายๆ อย่าง เขามีเหตุผลนะปองเนาะ แต่ก็ดีใจนำปองมากเลยที่ปองผ่านทุกอย่าง แล้วก็ดีใจมากๆ สนับสนุนนะปองนะ ปองน่ารักเสมอ อายอยู่แล้ว ให้หลานน่ะถ่าย <laughs> หลานน่ะถ่ายให้ แล้วแผนกเบื้องหลังนะคะ ญาติที่นั่งอยู่น่ะ ปิงปอง คนเก่ง หลากหลายอีหลีค่ะ เอาทุกอย่างเลยค่ะ หลากหลายก็คือแบบว่า มีความสนุก เป็นแม่บ้าน ตลก คุณกันมองแล้วเครียดอยู่ค่ะ เรื่องว่านาทีสะสมลดลงนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ละค่ะ ไม่ละค่ะ ยิ้มบวกพลังบวกค่ะ พลังบวกมาแล้วก็คือคิดทบทวน เอากับข้าวมาให้พ่อกับแม่ เนี่ย แล้วลงมาใช่ไหม จ้า จ้า คุณกันเครียดค่ะ คือตอนนี้คุณกันแบบลงภาพนิ่งไปก่อน พี่หนุ่ย เดี๋ยวคุณกันจะกลับเข้าไปตอบ คุณกันจะพยายามตอบคอมเมนต์ทุก บ่ผิดกฎ แล้วก็มีความมั่นใจในเจ้าของนะ บ่อายนะคะ คุณกันบ่อายเด้อค่ะ อย่าดราม่าเด้อค่ะ ว่า อุ้ย มาเต้นแบบนี้บ่อยากอายลูกเต้า แล้วก็ไม่ค่ะ นั่นคืองานกันบ่ปังนะคะพี่น้อง คุณกันเฮ็ดทำเลี้ยวคลิปบ่ปังค่ะ เพราะว่ามื้อเช้านี่คุณกันก็ไปเบิ่งขนาดคนที่แบบว่า ยอดวิวเป็นละ เป็นแสนจังซี่แหมค่ะ อยากสามารถ อยากส่งดาวให้กำลังใจเพื่อนๆ นำค่ะ และคุณกันก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนที่ส่งดาวมาให้โตคุณกันเองนะคะ โตช่องคุณกันส่งค่ะ เวลาส่ำใดก็ส่ำนั่นล่ะค่ะ แต่เฮาพยายามขยันเท่านั้นล่ะค่ะ คือคุณกันก็จะลงคลิปยาวเจียงหนองทาม นั่นแหละ พี่เอากับข้าวมาให้พ่อกับแม่ เอาไอ้ตำเห็ดไข่ได้ฟอง <laughs> แต่ว่าตำเห็ดไข่ให้แม่กิน แม่ ความรู้สึกของคนที่เคยกินบ้านเฮานะคะ กินข้าวบ้านเฮานะคะ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง ตำเห็ดไข่บาดนี้ โอ้ย ลงภาพเดียว เพราะว่าอย่างว่า พี่อย่างคอมเมนต์ FC ร้านเยอะนะ FC ร้านเยอะกว่าพี่ เพราะว่าร้านมีจำนวนเพื่อนเยอะ พี่มีแค่ 1,600 เอง เพราะว่าพี่น่ารัก เพราะร้านเนี่ย อยากเป็นเพื่อนที่มีประสิทธิภาพสำหรับพี่จริงๆ ก็คือร้านเฮาคุยกันได้อะ เฮาคุยกันเหมือนเพื่อนแล้ว มื้อนี้พร้อมมั่นใจมากเลยค่ะ คือแบบว่า เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก้าวไปนะคะ สองสามมื้อแต่ละค่ะ นั้นเขามาเนี่ยก็เขามาเว้าคุยกัน พูดจากันว่าแม่เป็นจังได จังซั่นจังซี่ นี่ได้กับข้าวมา โอ้ย เพิ่นก็ดีใจเนาะ ลูกหลานเขาไปหาแม่นบ่ค่ะ คนเฒ่าคนแก่นะคะ คิดมื้อนี้ล่ะค่ะ มั่นใจ มื้อนี้มีความสดใสเลยร้าน มื้อนี้มีความสดใสว่าฉันจะสู้กับนั้น หนูอะ คือหนูอยากลงแค่แบบว่าหนึ่งภาพนิ่งเพื่อที่จะสร้างตัวตนก่อน แล้วก็ให้มีคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์เยอะๆ จังซี่แหมค่ะ ถ้าหนูเข้าใจ ฉันชอบ เวลาเธอไลฟ์สดอะ เธอก็อารมณ์ดีแบบว่า ไอเนี่ยเหมือนการสร้างรายได้อะ เหมือนเธอเฮ็ดงาน รัน รัน รันเนี่ย ใช่ ขยันไลฟ์สด ฉันจะลงเธอเข้ามาตอนนี้เท่เนี่ย คุณรัน เฮ้ย ฉันจะลงจากไลฟ์สด ร้านพี่น่ะคือการไลฟ์สดนะคะถ้าบ่มีคนเบิ่งนะคะก็อย่าไปไลฟ์สดโดนนะคะ บอกคุณกันเองค่ะ บอกตัวเจ้าของนำค่ะ เพราะว่าตรงนี้เฮามากับมาตัวคุณกันนะคะ จะเช็คที่แดชบอร์ดทุกเช้า ทุกเช้าเช็คว่าเพิ่นให้เฮ็ดหยัง AI เพิ่นให้เฮ็ดหยังเพิ่นสิมีคำให้เฮ็ดกับมื้อเช้าเพิ่นก็บอก ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามค่ะ ค่อยๆย่างไปนะคะ เดี๋ยว FC ก็สิเข้ามาหาแบบนี้นะคะ การมีปฏิสัมพันธ์ดีที่สุดนะคะหลายๆบางทีเพื่อนคุณกันเป็นบรรดาป้าๆมีหลายแบบรูปแบบค่ะ แล้วเครียดอยู่ค่ะเรื่องว่านาทีสะสมลดลงนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ละค่ะไม่ละค่ะ ยิ้มบวกพลังบวกค่ะ พลังบวกมาแล้วก็คือคิดทบทวนเลยเขาก็พูดนะคะว่าเวลาน้องแอนมาหาในช่องนะคะอุ้ยดีใจมากเลยค่ะ ดีใจทำให้แบบว่ายอดการเข้าถึงดีค่ะ ตัวคุณกันนะคะ จะเช็คที่แดชบอร์ดทุกเช้า ทุกเช้าเช็คว่าเพิ่นให้เฮ็ดหยัง AI เพิ่นให้เฮ็ดหยังเพิ่นสิมีคำให้เฮ็ดกับมื้อเช้าเพิ่นก็บอกนาทีที่คนเข้าดูนะคะแล้วเฮาเช็คนาทีใดได้ค่ะ อยู่ด้านหลังอยู่ในแดชบอร์ดนะคะ คือตรงไปเช็คตรงการเข้าถึงนะคะนั่นแหละค่ะ เช็คได้นะที่คุณกันก็เลยมีความหนูอ่ะคือหนูอยากลงแค่แบบว่าหนึ่งภาพนิ่งเพื่อที่จะสร้างตัวตนก่อนแล้วก็ให้มีคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์เยอะๆจังสิแม่ค่ะถ้าหนูเข้าใจใจมิตรภาพที่ดีต่อกันนะจ๊ะหายไวๆนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ไปแล้วป้องจะไปเรียกน้องทามไปหาแม่ก่อนไปคุยกับพ่อกับแม่ก่อนนะ ขอบคุณมากๆค่ะ แทรกประโยชน์เข้าไปนิดนึงนะคะคลิปคุณภาพเท่านั้นล่ะค่ะที่จะอยู่กับเฮามีคนเขามาเบิงเฮาเยอะๆนะคะพี่น้องไทยฐานะเต้นเต้นไปเลยค่ะ พี่น้องไทยฐานะทุกๆวันโอ้ยแต่มีเพื่อนมาคอมเมนต์ทุกๆวัน100 200คนจังสิก็ดีเด้อค่ะพี่น้องแม่นบ่จ้ะแต่ตรงหันเฮามีคนมาติดตามคุณกันก็จะกลับไปไอ้เบิ่งเพื่อนนำนะคะตรงที่ต้องติดตามนะคะ8นาที10นาที60คิดว่าทางคุณกันลงคลิปลงคลิปมื้ออื่นมื้ออื่นดีกว่าสิเบิ่งมื้ออื่นสิเบิ่งว่าไลฟ์สด2เวลาเช้ากับเย็น คลิปยาวเช้ากับเย็น แล้วก็คลิปรีวลงเฮ็ดกับข้าวกับเฮ็ดกับข้าวไปโหลดค่ะพี่น้อง สนับสนุนไผถนัดการพาไปเก็บเห็ดนะคะพี่น้องก็มากคือกันค่ะ คุณกันมักชมบรรยากาศดาวบ่ได้คุณกันก็งงงงในชีวิตอยู่นะคะว่า อยากส่งดาวให้เพื่อน อยากให้กำลังใจให้เพื่อนนะคะ ตรงสะสมนาทีไปประมาณ 20 นาทีจังสี่นะคะ20 นาทีมีคนเข้ามาเบิงเขาแรกมาเบิงมีคนมาเบิง50 นาทีจังสี่นะคะก็เป็น70 นาทีเอามาให้แม่ตอบเห็นค่าให้กินค่ะพี่น้องก็เลยสิเนี่ยคุณกันจะลงคลิปยาวไปนะคะ นั่นแหละค่ะคอนเทนต์อยู่รอบตัวเฮาอีหลีค่ะคอนเทนต์เพราะว่าคลิปคุณคอมเมนต์เลยพี่นุ้ยคุณกันจะลงภาพนิ่งแค่หนึ่งภาพเท่านั้น เพราะว่าอย่างฮูบอคุณกันยังบ่ลงเยอะพี่นุ้ยพี่นุ้ยค่ะวิคุณกันบ่ถนัดในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังไปเพราะว่าบางที่ขึ้นกับบ่ดี บางที่แบบว่าบ้านคุณไก่เป็นห้องเช่านะคะเพิ่นก็เปิดเสียงอาบน้ำเรียบร้อยสบายใจเรียบร้อยแล้วมันนี่มีความรู้สึกว่าเจ้าของมั่นใจในเจ้าของค่ะ มั่นใจที่จะ ก้าวเดินต่อไปจ้ะ ก็จะสร้างผลงาน คุณกันก็มีหยังก็เห็นโทรศัพท์ ก็ยังแบบว่า ตอนแรกที่เข้ามาเฮาก็ยังบ่ได้ฮู้แบบรายละเอียดปานใดในการเพิ่มเพื่อน จำนวนเพื่อน มีเพื่อนจั่งซี้แหมค่ะ ตัวคุณกันก็คือเอาเว้าง่ายๆ ล้าน พี่ลดลงจั่งซี้ พี่เป้าหมายของพี่ 60,000 นาที เพราะว่าพี่อยากสร้างรายได้ เพราะว่าสามีพี่ก็หาเงินคนเดียวเนาะ เฮาอยากมาสร้างรายได้ตรงนี้ แต่อุ๊ย คุณกันบ่ถนัดในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังไป เพราะว่าบางทีคลื่นก็บ่ดี บางทีแบบว่าบ้านคุณกันเป็นห้องเช่านะคะ เพิ่นก็เปิดเสียงเข้าถึงบ่สนใจปานใดดอกค่ะ เบิ่งนาทีค่ะ เพราะสะสมนาทีค่ะ แต่คลิปเรียวฟ้อนค่าเดียวเนี่ยบ่ 150 นะคะ ตอนกลับแต่คุณอาจจะนั่งแท็กซี่กลับนะคะ เพราะว่ามีของเยอะ <laughs> ของเยอะก็เลยก็สะดวกสบาย ก็กินข้าวเรียบร้อย คุณกันเฮ็ดไลฟ์สดเช้ากับเย็น ไปศึกษามาละค่ะ คุณกันไลฟ์สดเช้ากับเย็น แล้วก็ทำคลิปยาวเช้ากับเย็น น้ำใจมิตรภาพที่ดีต่อกันนะจ๊ะ หายไวๆนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ไปแล้วปอง จะไปเรียกน้องทาม ไปหาแม่ก่อน ไปคุยกับพ่อกับแม่ก่อนนะ ขอบคุณมากๆค่ะ น้องไปเก็บเห็ดอีหลีค่ะ ใจจริงอยากเก็บเห็ดเป็นนำเพิ่นพี่น้องคือกัน <laughs> อู้แฮงคุยกับสิยาวไปนะคะ เดี๋ยวจะไปลงคลิปยาว เดี๋ยวสิไปหน้าที่ละค่ะ ย่านเพิ่นเบื่อ ย่านเพิ่นปัดถิ่มนะคะ เอาไอ้สาระเน้นๆเนื้อๆไปเลยค่ะ อยากกันแนะนำเพื่อนนะคะ แบบว่า โอ้ สำบายหายดีหรือยังปิงปองเธอน่ะ สวยนะเราอ่ะ สวยขึ้นทุกวันนะ ชอบสีเล็บสีเขียวอะปอง โอ้ยปองจะลงอะไร เพื่อนคนหนึ่งแค่ว่า เฮ้ย หน้าที่เป็นไงบ้างแม่ บอกเพื่อนบอกว่า ไม่สน ไม่ดู จะทำไปอย่างนี้ละค่ะ โอ้โห คำตอบดี ยังบ่ได้ไปอัน ใช่ หนูก็ไม่สน ลงเท่าที่อยากลง เป้าหมายคือ 1 ปี <laughs> แล้ว <laughs> พี่ก็ว่าพี่สิ เฮาต้องทำถึงถือกฎเพิ่น ของเพิ่น และทีนี้พี่ก็พยายามว่าคลิป พี่ลงภาพนิ่ง พี่ถามว่ามีเพื่อนเขามาคุยตรงนี้ คุณกันก็จะไลฟ์สดแค่ 20 นาทีค่ะ ก็คลิปบวกนะคะ ถ้า 20 นาทีมีคนเขามาเบิ่ง รันก็แบบว่าสู้ๆเหมือนกัน ปิงปองน่ารักเสมอเลยจ้า คนเก่ง เนี่ยสนับสนุนปิงปองตลอดเลย ชอบน้องพีเจ เจ้าทักทายพี่ได้กดโตเลยเห็นแต่กดถืกใจ พี่บอกว่าเขามาทักทายกันได้จ้า มันบ่อย่าง มันเป็นการให้กำลังใจพี่ รัน รัน รันเนี่ย ใช่ ขยันไลฟ์สด ฉันจะลงเธอเข้ามาตอนนี้เท่เนี่ย คุณรัน เฮ้ย ฉันจะลงจากไลฟ์สด ร้านพี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ล่ะค่ะ คุณกันสิเริ่มเช้าไลฟ์สดนะคะ เช้ากับเย็น 20 นาที เฮาก็บ่กระทบเรื่องงานบ้านเฮานะคะ เข้าถึงบ่สนใจปานใดดอกค่ะ เบิ่งนาทีค่ะ เพราะสะสมนาทีค่ะ แต่คลิปเรียวฟ้อนค่าเดียวเนี่ยบ่ 150 เครียดนำ หรือก็แบบว่านอนพักผ่อนบ่เพียงพอนำ หรือจั่งใดนะคะ ก็เป็นแอนแบบเบลอๆ แบบว่าพักผ่อนบ่ตำเห็ดไข่ให้กิน แล้วก็พี่ก็ต้มไก่บ้านเนาะ นะ ปิงปองก็เหมือนพี่แหละ ปิงปองพี่ชอบมาก พี่ชอบปิงปองตรงไหนหรือเปล่า ดูแลพ่อกับแม่ แม่จังซี้นะคะ ตัวพี่กับสามอัน แต่คลิปรีลเนี่ยค่ะ ก็จะคลิปรีลเนี่ยเพิ่น ไอ้ท่านเฮาแบบว่าเฮ็ด เห็นมีของดาวไม่มีทุกอันเลยค่ะ แต่ก็พยายามไลฟ์สดเพื่อที่เปิ้นสิส่งเครื่องมือส่งดาวมาให้ อัปเดตเฟซใหม่ก็อัปเดตละค่ะ แต่ 5 นาที 10 นาทีจังซี่ก็ได้ค่ะ เพราะคุณกันเป็นมือใหม่นะคะ คุณกันยังแบบว่า FC เพื่อนยังบ่ได้หลาย แต่แบบว่าถ้าเพื่อนคอยทำใจมิตรภาพที่ดีต่อกันนะจ๊ะ หายไวๆนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ไปแล้วปอง จะไปเรียกน้องทาม ไปหาแม่ก่อน ไปคุยกับพ่อกับแม่ก่อนนะ ขอบคุณมากๆค่ะ